สวัสดีครับพีเตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างช้าง
และสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน
ครับผม
แล้วก็แล้วก็เอางี้เลยกันสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ฮะ
นะที่อยู่ทั้งกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดเอาเป็นว่าสวัสดีคุณผู้ชมทั่วประเทศเลย
ครับทุกๆท่านเลยนะฮะที่เป็นแฟนพันธุ์แท้แล้วก็แฟนใหม่ๆของ
น่านะครับ
สโตร์ลำโพงออนไลน์ .com AppAccThai.com
ครับผม
นะฮะ
แน่นอนครับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยต้องมีของดีนะครับเอามาฝากกันอีกแล้ว
ครับ อ่าตัวนี้มาก็คุ้นหูคุ้นตากันดีแล้วโลโก้ตัวนี้นะฮะ
ครับผม ใช่ครับ นี่คือลำโพงยี่ห้อ Dope
ครับผม
แต่ว่านี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดนะ
ครับ
ชื่อว่า Monster
อ่าก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเปิดตัวตัว Dope Beast นะฮะ
อ่า
ปีศาจร้าย
ครับผม
นะฮะตัวนั้นก็เป็น gen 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 สองแล้ว
อ่าครับผม
นะฮะ
แต่ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหมาครั้งนี้เนี่ยเหนือความคาดหมาย
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าถูกอกถูกใจ ทุกทุกท่านแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ฮะพกพามาด้วยกำลังวัตต์ถึง สี่สิบห้า วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะฮะ
ครับผมเอาง่ายๆว่า คำจำกัดคำอะไรวะ คือ
จำกัดความ
ความจำกัดความ
อ่า
อ่าคือ
ยังไงพี่ช้าง
เบสพลังควาย
อือหื
โอ้โห
อ
นะฮะ
รู้สึกว่าจะเข้ายุคเข้าสมัยเลยนะฮะ
โอ้โหนี่ครับคือทำไมต้องบอกว่าเบสพลังควายเนี่ยเพราะว่าหนึ่งกำลังขับที่พีเตอร์บอกไปเมื่อกี้
ฮะ
สี่สิบห้า วัตต์ อาร์ เอส
ใช่ครับ
ที่มาพร้อมระบบลำโพงแบบ สองจุดหนึ่ง
ใช่ฮะก็คือมีซับวูเฟอร์นั่นเองนะฮะเป็นซับวูเฟอร์ขนาด
ใช่
สามจุดห้า นิ้ว อัดด้วยพลังขนาด ยี่สิบห้า วัตต์ อาร์ เอส สำหรับซับวูเฟอร์นะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราค่อยเจาะสเปคลึกอีกทีหนึ่งนะฮะ
ใช่ คือต้องบอกว่าลำโพงตัวนี้เนี่ยเบสเนี่ย ที่บอกว่าพลังควายเพราะเบสมันแน่นมันเต็มอิ่มมันเหลือกินเหลือใช้จริง
ใช่ครับที่กับไซส์ขนาดและ Impact ที่ให้มานะฮะแล้วก็บวกกับการ
ๆฮะ
test การจัดวางมุมห้องหรือว่ามุมที่แบบสามารถสะท้อนเบสออกมานี่อืมไม่ธรรมดาเลย
ใช่
ครับผม
ครับอ่ะมาสำรวจกันเลย
สำรวจกันเลยอ่า ตัวนี้อ่านี่อันนี้คือ
หน้าตาเขา
หน้าตาเขานะฮะ
หน้าตาดูดี
ฮะ
มีสกุลลุนชาติบอกเลย
ครับผมอ่าก็
นะครับ
Dope Monster อ่า
Monster นะครับ
ถ้าจะสั่งจะซื้อก็เจาะจงมาเลยนะ Monster อ่าเข้าใจตรงกัน
ครับ Dope Monster เลยนะครับ
ครับผม
ทีนี้นี่ครับ
นี่เลย
โอ้โหนี่ฮะ
อ่ะ
นี่ครับมาดูกันนะครับว่า มีฟังก์ชันอะไรมาบ้าง
ฟังก์ชันนะฮะ ตัวนี้ก็โลโก้ใหญ่ๆตรงนี้เลยฮะรับประกันหนึ่งปีนะฮะ
นะฮะ ครับผม
อันนี้ก็มั่นใจกันได้เลยนะครับ
ฮะ
สินค้าจากทางร้านร้านเราคือรับประกันอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ก็ปุ่มด้านบนคร่าวๆฮะดูที่รูปก่อนแล้วกันนะฮะก็จะมีปุ่ม
ฮะ
control ต่างๆนะพี่ช้าง
ครับ
ก็จะมีตั้งแต่ power นะฮะแต่หลักๆปุ่มด้านหลังที่น่าสนใจนะฮะก็คือจะมี ตัวชาร์จนะฮะชาร์จไฟสามารถ input เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า ได้นะฮะแล้วก็ตัวนี้สามารถเป็น
ครับ
power bank แล้วก็เป็น ยู เอส บี สำหรับเล่นเพลงได้
นี่
นะฮะ
อันนี้สำคัญผมบอกเลยครับเนี่ยถูกใจ
นะ
มิตรรักแฟนเพลงคนไทยแน่นอนเพราะ
thumb drive มันใช้ง่ายเอ
เอ อสำหรับ
อใครก็มี
คุณผู้ชมฮะที่อยากได้ลำโพงที่เสียบแฟลชไดรฟ์หรือ
นะ
thumb drive ได้เนี่ยสำหรับเล่นเพลง เอ็ม พี สาม ได้เนี่ยตัวนี้มีมาให้ด้วย
ใช่ครับ
นะฮะ
ที่สำคัญ basic พื้นฐานเลยต้องเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth ได้นั่นเอง
ครับ
support ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะฮะ Bluetooth ล่าสุดเลย
น่า
สี่จุดสอง เลยฮะ
ใช่ครับผมนะฮะ
นะครับ นะฮะก็
แล้วก็ช่องต่อไปก็คือช่อง Service Port อันนี้สำหรับโรงงาน
ใช่ครับอัปเดตเฟิร์มแวร์
เอาไว้อัปเดตใช่นะครับแล้วก็
นะ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ reset นะฮะเผื่อมัน
อ่า
hang เสียบไฟเข้าไปกำลังเล่นเพลงอยู่ไปดึง thumb drive มันออกอะไรเงี้ย
มันค้างอะไรนะ
ครับผม
ก็ลองกดปุ่มนี้ดู
นี่ ครับ
นะครับนะฮะ
อ่ะมาดูข้างในดีกว่าพี่ช้าง
ครับผมส่วนข้างบนมีอะไรบอกยังฮะ
ก็ข้างบนคร่าวๆเดี๋ยวบอกที่ตัวมันดีกว่า
ได้
นะครับ
นะครับมาแกะนี่ฮะ นี่ครับ
นะ นี่นะฮะ packing ฮะมาสวยงามเลย ตัวนี้มีคู่มือมานะครับ
ครับผม
เป็นภาษาอังกฤษนะฮะภาษาเดียวเลย
ฮะ นี่ครับดู
นี่ตัวลำโพงอ่ะอุปกรณ์นะ
ต้องบอกว่าเนี่ยฮะหน้าตาเขาเนี่ยเป็นลำโพงที่ดูดีนะครับเป็นลักษณะการวางก็คือวางพื้นนะครับแนวนอนนะครับ
นะ ที่แถมมานะครับตัวนี้เนื่องจากว่ากำลังวัตต์เขาสูงกินกระแสเยอะนะฮะตัวชาร์จไฟคือเป็นอะแดปเตอร์นะฮะเป็น
ฮะ
เอ ซี อะแดปเตอร์มาแล้วก็เป็น แจ็คสำหรับชาร์จเลยนะฮะ
ครับผม
ตัวนี้คือกินไฟเยอะ
ฮะ
ต้องใช้ตัวชาร์จของเขาเองนะครับแล้วก็แจ็ค
ครับผม
input สามจุดห้า แถมมานะก็มีแค่นี้นะอุปกรณ์ให้มา
ครับผม ใช่
ทีนี้มาสำรวจตัวเขาเลยนะครับตัวนี้รูปทรงรูปร่างก็ประมาณนี้ครับผมถือในมือให้ดูนะพี่ช้าง
ฮะ
ว่าไซส์ประมาณไหนอันนี้ผมถือสองมือนะฮะ
เนี่ยครับ ฮะ
นะมือผมก็มือคนธรรมดาทั่วไปนะไม่เล็กไม่ใหญ่นะ
อ่า ครับผม
ประมาณนี้นะการถือนะครับ
นะครับ
ฮะ
โอเค
ดูหน้าตากันเลยนะครับด้านหน้าก็มีโลโก้ง่ายๆก็คือ
นี่ครับ
Dope นะฮะเขียนคำเดียว
ครับผมนะฮะ ใช่
เพียวๆง่ายๆด้านบนนะเป็นพลาสติกเหมือนทำเป็นเหมือน
ลายไม้
ลายไม้เหมือน
สวยทีเดียวนะครับ
ใช่เหมือนอลูมิเนียม anodize นะฮะตะแกรงด้านหน้าเป็นเหล็กนะพี่ช้าง
ใช่ ครับผม
ครับด้านหน้าได้ประกอบด้วยเป็นลำโพง full length ขนาดสองนิ้วนะกำลังขับคือข้างละสิบวัตต์
ใช่
สองตัวคือยี่สิบวัตต์นะฮะ
ถูกทีนี้มาดูดอกลำโพงเบสนะดูฮะอัดลงข้างล่าง
ส่วนด้านล่างเป็นซับวูเฟอร์นะฮะขนาดสามจุดห้า
เนี่ยครับ นะฮะ
นิ้วนะฮะกำลังขับคือ
ครับผม
ยี่สิบห้า วัตต์ อาร์เอส
ฮะครับ
นะฮะรวมก็คือ สี่สิบห้า วัตต์ อาร์ เอส นั่นเอง
ฮะ
นะครับ
ครับผม
นะ
ก็ อันนี้คือตัวเบสนะครับแล้วก็จะลองด้วยเขาเรียกฮะสปองหรือฟองน้ำ rubber อ่าโอเค
ใช่ฮะ ตัวนี้เป็น rubber ฮะแบบนุ่ม
rubber ฮะ
rubber ฮะเป็นแบบนุ่มก็คือตัวนี้คือป้องกันการ สะเทือนเองเวลาเปิดว่าเบสมันขยับนะฮะจะเป็นนุ่มแบบนุ่มพิเศษนะฮะจะไม่เหมือน
ใช่ อ่า
rubber ทั่วไปนะฮะ
ครับผมนะฮะ
ก็คือเวลาเบสมันอัดลงกับพื้นเนี่ยมันก็กระจายเสียงวูฟเฟอร์ออกมาด้านล่างนั่นเอง
อ่าแล้วก็เพื่อไม่ให้ลำโพงมันมีการขยับเขยื้อนด้วย
นะครับ ใช่ครับนะ
นะครับ อ่าครับก็ทีนี้เมื่อกี้พวกอ่าตัวเบสมันลงด้านล่างแล้วยังมีอะไรอีกฮะ
ฮะ ใช่ครับ ตัวนี้ยังไม่พอนะฮะด้านข้างนี้จะมี
ครับ
passive radiator นะฮะ
ฮะ
นี่ขนาดยาวเลยฮะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านข้างนะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะฮะมี passive สองด้านนั่นเอง
ครับผม อือหื
ไม่ธรรมดาเลยนะ
อ นี่แหละฮะที่มาของเบสพลังควาย
ครับผม
นะครับ
นะฮะก็ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับสเปคตัวนี้นะฮะ
แล้วด้านบนนะฮะตัวปุ่ม control ต่างๆ
ทีนี้ ทีนี้คือมาดูปุ่ม control ต่างๆของเขานะฮะ
ครับผม
ด้านบนนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเปิดแล้วกันนะครับ อันนี้ปุ่ม power นะฮะนะ
นี่ฮะ
ขึ้นมาเปิดขึ้นมาครับ ก็จะมีไฟต่างๆให้เห็นนะครับ ตัวนี้ปุ่มแรกคือปุ่ม power นะฮะตัวที่สองคือเหมือนกับเราเลือกสัญญาณ input นั่นเอง
อ่า
อ่าเป็นเลือกเป็นให้เล่น
ยูเอสบี
ยูเอส บีนะครับ
ครับ
ตัวนี้ปุ่ม pairing Bluetooth ตัวนี้เลือก input สามจุดห้า
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็คือเล่นกระหยุดนะครับ ก็เพิ่มเสียงลดเสียง
อ่าแล้วก็มีรับโทรศัพท์ได้ด้วย
นะฮะ ครับผม
นะครับและที่เห็นเป็นตัวโลโก้นั้นคือเป็นการรับสัญญาณไร้สายแบบ เอ็น เอฟ ซี
ครับผมอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นไมโครโฟน
นะครับ
ตัวนี้คือเป็นเหมือนตัวเซ็นเซอร์ movement ฮะสำหรับช่วงไฟมันดับนะฮะ เราก็ถ้ามีมือเคลื่อนไหวผ่าน มันก็จะไฟติดขึ้นมา
อ่า
ว่าปุ่มไหนเป็นอะไรนะฮะ
ครับผม
ถัดมาก็จะมีปุ่มสัญลักษณ์ตัวนี้เป็น Bluetooth นะฮะ ถ้าเราเลือก Bluetooth นะครับ
ครับ
ถ้าเลือก เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ ถ้าเสียบสายไฟ เอ ยู เอ็กซ์ จะขึ้นนะครับ ถ้ากดตรงนี้นะครับ ก็คือเลือก ยู เอส บี
ครับ
สัญลักษณ์นี้จะขึ้นนะครับ
ครับผม
ส่วนการชาร์จไฟนะฮะ ตัวนี้ถ้าชาร์จอยู่จะเป็นสีแดง
สีแดง
เต็มจะเป็นออกสีเขียวๆ
เขียวๆอ่า
นะครับ ถ้าใกล้หมดจะแดงกระพริบ นะนะครับ
นะครับแบตเตอรี่ใช้งานได้ สิบถึงสิบสองชั่วโมงแน
สิบสองชั่วโมง เป็น่ฮะแบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนนะฮะ ก็คือ ขนาด สิบจุดหนึ่ง โวลต์นะฮะ
ครับรวมทั้งหมดก็คือ
สี่
สี่พันสี่ร้อย
มิลลิแอม
มิลลิแอม
นะฮะเป็นแบบแบตเตอรี่ทั่วไปเดี๋ยวเราแกะให้ดูทีหลังอีกทีหนึ่งนะฮะ
นะครับ อ่าครับผมนะฮะ
นะส่วนด้านหลังนะพี่ช้าง ด้านหลังก็จะมีปุ่มใช้งานนะฮะ ก็มีตัวนี้สำหรับชาร์จไฟนะฮะ ตามอะแดปเตอร์ที่ให้มาพี่ช้าง ตัวนี้ก็เป็น
ครับ
เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า นะฮะ ส่วนช่องนี้คือเป็นได้สองแบบ คือเป็น power bank แล้วก็เล่นเพลงผ่าน
กับ ทำ
ยู เอส บี
ครับผม
นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นสำหรับ service นะฮะสำหรับอัปเดตเฟิร์มแวร์สำหรับศูนย์บริการเขา
ได้ทีนี้เพลงเพลงที่จะเล่นผ่าน
นะ ตัวนี้ปุ่ม reset ฮะ
ยู เอส บี ต้องบอกก่อนนะครับว่า
นะ
มันไม่เลือกตัวโฟลเดอร์
ใช่ครับ
เพราะนั้นเวลาเซฟเพลงลงไปก็คือให้มีแค่โฟลเดอร์เดียว
ครับผม
นะครับนะฮะก็อันนี้ก็ครบครันไปด้วยเรื่องของฟังก์ชันของตัวลำโพงแล้ว
นะ ฮะ
นะครับนะฮะ
ทีนี้ขนาดของเขานะขนาดของเขาก็คร่าวๆนะความยาวยาวประมาณ ยี่สิบห้าจุดแปด เซน
ยี่สิบห้าจุดแปดเซน
นะยี่สิบห้าจุดแปด เซนสูงสูงเจ็ดเซน
ครับผม
นะครับลึกไปด้านหลังคือ สิบห้าจุดเก้า ประมาณสิบหก เซน
สิบหกเซน
นะครับก็สเปคคร่าวๆเขานะฮะตัวนี้ก็ตอบสนองความถี่นะครับตั้งแต่
นะครับ
สี่สิบ เฮิร์ตซ์นะฮะถึงยี่สิบ
อ่า
กิโลเฮิรตซ์
อือหือ
นะครับ ก็ตัว เวอร์ชันของบลูทูธเวอร์ชัน สี่จุดสอง นะพี่ช้าง
ครับ
แล้วก็กำลังขับเขาที่กล่าวไปคือเป็นแบบระบบ สองจุดหนึ่ง นะฮะก็เป็น full range ขนาด สิบ วัตต์ สองตัวก็ ยี่สิบ วัตต์ แล้วก็ซับวูเฟอร์ขนาด ยี่สิบห้า
ก็มีดอก sub ด้วยแหละโอ้โห
ใช่ครับ ก็รวมเป็น สี่สิบห้าวัตต์อาร์
สี่สิบห้า วัตต์อาร์ เอ็มเอส
เอ็ม เอสนะครับ นี่ก็ถือว่าเหลือเฟือสำหรับลำโพงไซส์นี้
ด้วยลำโพงไซส์แค่นี้ครับ
ฮะ
บอกเลยว่าณตอนนี้ชั่วโมงนี้เขาเป็นลำโพงพกพาไซส์ขนาดที่แบบว่าพกพาง่ายเนี่ยกำลังขับสูงที่สุดละ
ใช่ครับ
ณตอนนี้เลยนะ
ใช่เลยฮะ
นะครับผม
แล้วก็ตัวนี้นะฮะก็คือแบตเตอรี่สมมติบางท่านอาจจะรู้อยู่ว่านี่ลิเธียมไอออนมีอะไรบ้าง
นะฮะ
ตัวนี้เบอร์บางท่านอาจจะคุ้นหูเลยนะฮะก็คือ
ฮะ
เป็นลิเธียมไอออนเบอร์นะฮะเบอร์เบอร์แบตเตอรี่เขาคือหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะฮะหกเซลล์
อืมครับผม
หกเซลล์ต่ออนุกรมกัน
ใช่
นะครับ
ก็เดี๋ยวยังไงจะแกะให้ดูแล้วกันหลังจากนี้
ครับผมนะ
นะครับ ก็ทีนี้เหลืออะไรบ้าง
ฟังสิฮะ
ฟังสิครับโอเคนะฮะมาลองฟังบุคลิกเสียงกันดูนะครับนะฮะคร่าวๆนี้นี่แล้วกันนะครับ
ครับผม นะ ครับผม
เวลา connect เนี่ยฮะ
อันนี้ผม connect ไว้แล้ว
อ่า
นะ
นี่ฮะ
ลองฟังดูนะ
โอ้โห
โต๊ะ
โต๊ะนี่สะเทือนเลยครับ
<laughs> เหมือนกันเลย
เหมือนจะบอกว่าโต๊ะสะเทือนเหมือนกันเลยครับ
ฮะ
โอ้โหเบสนี่อย่างที่บอกครับเบสพลังควายจริงๆนะฮะ
ฮะตัวนี้คือบอกเลยว่าซาวซาวเมื่อสักครู่ก็จะคล้ายซาวของภาพยนตร์นะซึ่งเป็นความถี่ต่ำแบบว่าเหมือนซับวูเฟอร์นะฮะตัวนี้เป็นสองจุดหนึ่ง
ครับ ใช่
เนี่ยทำได้ดีฮะบางตัวบอกเลยว่ามีพร่านะฮะเบสอย่างนี้เอาไม่อยู่นะฮะ
ใช่แต่ว่า
ตัวนี้บอกเลยว่า
Dope Monster เอาอยู่ฮะ
ใช่ครับบางตัวบอกเลยว่าผมไม่กล้าเปิดเพลงนี้
อ่า
อ่าเพราะว่าถ้าเจอ Impact ที่เบสความถี่ต่ำนานๆเนี้ย
ใช่
มันพร่าฮะฟังออกเลยแต่ตัวนี้แน่นอนจริงๆนะครับ
ใช่ ใช่ ถูกต้อง แล้วก็ต้องบอกว่า เป็นลำโพงทางเลือกใหม่จริงๆ ที่อย่างที่เราย้ำไปครับว่า
ครับ
สี่สิบห้า วัตต์กับไซส์ขนาดนี้เนี่ย ณ ตอนนี้เวลานี้มีเขาคนเดียวเลยก็คือ Dope Monster
ถูกต้องเลยฮะ
นะครับ และราคาค่าตัวเนี่ยต้องบอกว่าน่าจับน่าเรียกจ่ายไปนี่ไม่ต้องกังวลนะฮะ ไม่ต้องลังเลด้วย
ใช่ การใช้งานประโยชน์สารพัดฮะ ดูหนังฟังเพลงนะฮะ นี่ดูหนังได้นะ
ใช่ฮะ
ฟังเพลงแล้วก็ outdoor นี่ test มาแล้วฮะ
ฮะ
เสียงกลางโปร่งๆใสๆนี่เวทีเสียงกว้างใช้ได้เลย
ถูกต้อง
นะฮะ
แล้วตั้งในบ้านนะ ผมบอกครับว่าถ้าท่านลองเอาไปไว้มุมมุมมุมห้องนะ
ครับ
แล้วแบบไม่มีใครรู้นะ เดินเข้ามาในบ้านเนี่ย ขอโทษ นึกว่าเปิดเพลงจากชุดคอมโบ
ครับผม
นะครับ
นะ
พลังเสียงมิติเบสนี่ โอ้โห เอาอยู่ทั้งห้องเลยฮะ ในราคาเพียง ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
อื้อหือ
ผมบอกเลยครับราคานี้คุ้มมาก
ใช่ครับ
นะฮะ
ถ้ามีงบประมาณประมาณนี้เล้งกลางๆประมาณนี้ฮะ ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลย
ครับ ไม่มีตัวให้เลือกอื่นอีกแล้ว
ใช่
นะฮะ บอกเลยราคานี้เล้งนี้ ตัวนี้เท่านั้น
ใช่ครับ
นะครับ
ต้องบอกว่าด้วยพลังเบสเนี่ย ถูกใจคอเบสแน่นอน แล้วไม่ใช่เบสแบบกากๆนะ เบสแบบเพราะๆ
เบสคุณภาพนะฮะ
ใช่แล้ว
ฮิปฮอป อี ดี เอ็ม นี่ผมบอกว่าติดใจแน่นอน
เอาอยู่ ถูกต้อง แล้วที่สำคัญรายละเอียดเสียงก็ได้ด้วย
นะ ใช่ครับ
นะครับ
นะ
ก็มีไว้บริการแล้วฮะ ที่ สโตร์ลำโพงออนไลน์ ดอท คอม
แอป แอคไทย ดอท คอม
นะครับผมนะฮะ
นะฮะ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในดีกว่า อะไรที่ทำให้มันเสียงได้เพราะได้มันขนาดนี้และเบสพลังขนาดนี้
ใช่
นะฮะ เดี๋ยวมาเจอกันสักครู่เลยครับผม
นะครับ ถูกต้องนะครับแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่อยู่ในทั้งกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดสนใจนะ สั่งซื้อได้ออนไลน์นะครับ สั่งผ่านระบบมา
ครับผม
Facebook หรือ ไลน์ เราก็แอดเข้ามาคุยกันได้
ครับ หรือโทรมาก็ได้นะฮะ
นะฮะ ครับผมนะฮะ
ก็บางทีบางท่านอาจจะไม่ได้รับสายก็ขออภัยด้วยแล้วกัน
ใช่
ครับผม
นะครับผม โอเค
นะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับ
ครับ เดี๋ยวดูกัน ดูอะไรกันอีกทีหนึ่งครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับดีครับ
อ่ะ
อ่ะครับ
ทีนี้
อ่า ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของมันกันบ้างนะฮะว่าข้างในตัว
อ่า ว่ายังไงนะ
Monster เนี่ยมันมีอะไร
อ่า ใช่
อ่า ถึงว่าเกริ่นเอาไว้ว่าสุดยอดเหลือเกินเสียงพลังอะไรนะพี่ช้าง
อ่า เบสพลังควายไง เออเฮอนะฮะ
อือหือ
ทีนี้มาดูว่าไอ้คำว่าเบสพลังควายเนี่ย ข้างในมันเป็นยังไง
อ่ะ ครับผม
นะครับ
อ่ะ ตัวนี้เพื่อไม่ให้การเสียเวลาตัวนี้คือแกะไว้แล้วนะฮะ
อันนี้แกะไปแล้ว นะครับ
มาดูกันเลยนะครับตัวนี้ส่วนประกอบต่างๆนะฮะ
ครับผม
ตัวนี้เขาจะมีตัวนี้เลยที่ผมพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆนะพี่ช้าง
ฮะ
ตัว rubber ตัวขามัน มันนุ่มหมายถึงว่าเวลามันสั่นสะเทือนเสียงเบสออกมาเนี่ย
อืม
ไม่ให้มันเดินนะฮะ
ใช่
อ่า ตัวนี้นะฮะ
นะครับมันอยู่ตรงไหนฮะ มันอยู่ตรงไหน
อยู่ด้านล่างของตัวลำโพงนะฮะ
นี่ครับ ตรงนี้แหละฮะอ่า
ตรงนี้นะครับ
ครับผม
ที่รองรับตัวซับวูเฟอร์ตรงนี้นะฮะ
นะฮะ
ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบข้างในของมัน
ครับผม
อ่า นะครับพี่ช้าง
นี่ครับ เปิดออกมาปุ๊บ เนี่ยเห็นแล้ว โอ้โห ตัว
นี่นะฮะ เดี๋ยวผมอธิบายเป็นทีละส่วนแล้วกันนะครับ
ลำโพง ครับผม
ตัวนี้คือตัวที่ผมถอดออกมานี่ตัวเจ้า Monster ตัวนี้นะฮะ
ครับ
ก็หลักๆที่เห็นชัดเจนเลยนะฮะ ก็คือแน่นอนตัวซับวูเฟอร์นะฮะขนาด
ใช่ครับ
สามจุดห้า นิ้วนะฮะ ตัวนี้
ฮะ
สี่ โอห์ม ยี่สิบห้า วัตต์นะฮะตัวนี้ชัดเจนตามสเปคที่กล่าวมาเลย
ครับผม หงายไปดูสิฮะหงายไปดูสิฮะ
นะฮะ อ่า นี่นะ
นี่ครับ
นะครับ
วัตต์จริงนะครับอ่าครับผม
ใช่ครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ตัวแผงวงจรของเขาก็คือประกอบมาได้อย่างลงตัวนะฮะ แล้วก็จะมีตัวตัวนี้ซีลฮะ ซีลสำหรับกันไม่ให้เรียกว่าลมจากห้องอะคูสติกออกไปข้างนอกเพราะว่าตัวนี้จะเป็นช่องเสียบต่างๆเยอะแยะเลย
ครับผม ครับผม
นะฮะ
นะฮะ และที่สำคัญนะฮะไอ้สีน้ำเงินนี่แหละสีน้ำเงินเนี่ยนะโอ้โห
นะครับ นะฮะตัวข้างบนใช่ไหม
นี่ครับ เพราะว่าสำหรับคุณลูกค้าเนี่ยที่ซื้อลำโพงบลูทูธไปเนี่ยสิ่งที่กังวลหรือว่าพูดง่ายๆว่า ใช้ประมาณใช้ไปแล้วหมดประกันเนี่ยเรื่องแบตเตอรี่นี่แหละ
อืม
ที่คาใจ
ครับผม
คุณลูกคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ
อ่าตัวนี้ผมได้พิสูจน์ให้แล้วนะฮะดูให้แล้วนะครับ
ครับผม
ตัวนี้คือเป็นแบตเตอรี่ที่สามารถหาซื้อได้ในประเทศไทยเลย
นะครับ
นะพี่ช้าง
นะฮะ
นะครับ ตัวนี้ก็แน่นอนนะ ตัวนี้คือเป็นแบตเตอรี่ที่ว่าเป็นเบอร์ยอดนิยมกันเลย
ถูกต้อง
แกะให้ดูนะ
ครับผม
บางท่านอาจจะถ้าเล่น อาร์ ซี อยู่แล้วจะอ๋อเลย
นะ
นะครับ
ก็เอาเป็นว่า ถ้าท่านซื้อ Dope Monster ตัวนี้ไปเนี่ย
อ่ะ
การันตีแน่นอนว่าแบตเตอรี่เปลี่ยนได้มีเปลี่ยนในเมืองไทย
ใช่ครับ ตัวนี้คือเป็นแบตเตอรี่ cell pack นะฮะ คือเป็นแบตเตอรี่
ฮะ
หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ หกก้อนนะฮะเป็นลิเธียมไอออนนะฮะ
ครับ อ่า
ต่ออนุกรมกันอยู่นะครับก็คือกระแสจ่ายกระแสได้
ครับ
สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์
ครับ
นะ สามารถใช้ได้ถึง สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงที่กล่าวไป นะฮะ ตัวนี้ก็คือแบตเต็มแน่นอนนะฮะขนาด
อืมนะฮะ ครับผม
สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะฮะ
ฮะ
คือต่อเป็นเซลล์แบตเตอรี่มาอย่างนี้เลย นะครับ ใหญ่มากนะฮะ
ครับผม
บางทีไม่ใช่ว่าที่ผมก็แกะมาหลายรุ่น บางรุ่นนะฮะ ใหญ่กว่ารุ่นยี่ห้อดังๆอีกนะฮะตัวเนี้ย
อ่า
นะครับ
นะครับ
ถือว่าหายห่วงเรื่องพลังงานสำรอง สมกับกำลังวัตต์เขา
คือจริงจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าไม่ต้องกังวลว่าแบตเตอรี่เสื่อมจะไม่มีเปลี่ยนนะครับตัวนี้มีแน่นอน
ครับผม ใช่ ถ้าใครแบบได้เอง ได้เองคือ do it yourself อะไรเงี้ย คือซื้อตัว
ฮะ
แบตเตอรี่ก็มาหกก้อนนะฮะ แล้วก็ใช้แผงวงจร
ฮะ
control ของตัวเดิมของมัน
ครับ
อ่า แล้วก็ต่ออนุกรมกันตามวงจรแล้วกัน
ใช่
ถ้าบางท่านที่มีความรู้เรื่องช่างอยู่
นะ
นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ส่วนภาคขยายของเขาพี่ช้างดูวงจรนิดนึงนะฮะ
ครับ
ตัวนี้ภาคขยายของเขาก็จะออกแบบมาแบบพวกแอมคลาสดีมันก็จะเล็กกระทัดรัดนะฮะ แต่ว่า
อืม
เนื่องจากกำลังวัตต์เขาสูงนะฮะตัวนี้จะมี
ฮะ
heat sink ตัวระบายความร้อนอยู่
อ่า
นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีสายตัวนี้ติดมาด้วยนะฮะ สายตัวนี้ไม่ใช่สายอะไร ตัวนี้คือเป็นสายช่วยระบายความร้อนจากตัวนี้มาที่ตะแกรงด้านหน้า ด้านหน้าเป็นตะแกรงเหล็กนะ
อืม ครับผม
นะครับ ตัวนี้คือมีการทาซิลิโคนให้ความร้อนไหลได้ดี
อ่า
อ่า นะครับ
นะครับ
นี่บางทีเราเปิดนานๆด้านหน้าจะอุ่นๆ ไม่ต้องตกใจนะฮะ
ครับผม
นะฮะ
นะฮะ
แล้วก็ส่วนตัวสองตัวนี้นะฮะผมไม่ได้แกะออกมาแกะยากนิดนึงนะฮะตัวนี้คือจะเป็นตัวลำโพง full length นะฮะขนาดสองนิ้วสองตัวที่กำเนิดเสียงกลางเองซึ่งเขาก็จะมีห้องอะคูสติกของเขาเองพี่ช้างนะฮะไม่เกี่ยวกับตัวอื่นเลย
เออ ครับ ถูกต้อง
นะครับส่วนตัวห้องใหญ่รวมนี่คือจะเป็นของเบส
อืม
เบสเท่านั้นยังไม่พอนะประกอบด้วยฮะ passive radiator ด้านข้างนะฮะ
passive เนี่ยอยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่งไหมพี่เตอร์
สองฝั่งเลยฮะ
เนี่ยครับเนี่ยฮะเนี่ยฮะสองฝั่ง
เนี่ย สองฝั่งด้านข้างนี่ผมไม่ได้แกะมานะเพราะว่าเขาซีลมา
ครับผม
เรียกว่างานประกอบมันใช้ได้งานประกอบอย่างดีเลยนะแล้วก็สายทุกเส้นนะฮะคือหุ้มด้วยฟองน้ำนะเพื่อไม่ให้มันเกิด
ใช่
resonance ในตัว body ลำโพง
อืม
ถ้าไม่หุ้มมันจะเสียงมันมันขยับได้นะก็จะมีเสียงรบกวนอะไรเงี้ย
ใช่
นะฮะว่าใส่ใจงานประกอบเลยนะครับ
ต้อง
ส่วนแผง control ด้านบนนะฮะพี่ช้าง อันนี้นึงฮะ นี่ ก็ประกอบมาอย่างลงตัวนะฮะนี่ฮะมีแผงตัว control ด้านบนนะก็มีสายเฟกสำหรับเชื่อมมากับวงจรใหญ่นะฮะ
นะ
ส่วนด้านนอกจะมีปุ่มต่างๆที่ผมกล่าวไปแล้วนะฮะจากที่การใช้งานเบื้องต้นนะฮะ
ถูกต้องมีพูดง่ายถ้าเป็นกลางคืนก็จะมีอะไรนะ
ตัวเซ็นเซอร์นะคือ
อ่าเป็น backlight
ใช่ก็คือถ้าเราถ้าเรามือผ่านมันจะมีตัวตัวจับความเคลื่อนไหวแล้วก็ปุ่มต่างๆก็สว่างขึ้นมา
อ่า ถูกต้อง ใช่
อ่าตัวตัวจับอยู่ตรงนี้นะตัวนี้ก็เป็นแผ่นที่
ครับผม เอ็น เอฟ ซี
ตัวจับ เอ็น เอฟ ซี นั่นเอง
ใช่
นะฮะ
นะครับ ก็นี่แหละครับก็คือ ทรัพยากรภายในตัวลำโพง
นะฮะ
Dope Monster นะครับพูดง่ายๆว่าที่มาของแหล่งพลังงานเบสพลังควาย
Monster นะฮะ นะฮะ
อ่า
ก็เลยบอกว่าตัวนี้คือของจริง
ถูกต้อง
นะฮะคือกำลังวัตต์เต็ม อาร์ เอส เต็มนะฮะ
นะฮะ
ก็มาเห็นตับไตไส้พุงกันแล้ว
ถูกต้องครับ
นะครับส่วนพลังเสียงก็ได้สัมผัสไปแล้วนะโอ้โหเหลือเฟือเหลือเกิน
อ่า ใช่
ยี่ห้อดังๆแบรนด์แพงๆนะฮะ
บอกเลยครับเหนื่อย
นะฮะ ครับผม
เจอไอ้ Dope Monster ไปนี่มีเหนื่อย
นะฮะ
นะฮะเพราะว่าด้วยราคานะครับที่เราบอกไปแล้วก็คือ
ครับผม
ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย
ครับ
ได้คุณภาพเสียงพลังเสียงขนาดนี้เนี่ยโอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน
ครับผม
นะครับนะฮะ
ยังไงก็ฝากตัวนี้ไว้แล้วกันยิ่งช่วงนี้ใกล้ช่วงเทศกาลงานรื่นเริงนะฮะ
อ่า
รีบจับจองเป็นเจ้าของช่วงสงกรานต์นะฮะ
นะครับ ขอย้ำนะครับว่ามันไม่กันน้ำนะครับ
นะ ครับผม
อ่าแต่
ก็แอบแอบไว้หน่อยฮะคือเปียกแต่ท่านก็พอลำโพงก็วางไว้ที่ไม่ให้โดนน้ำแล้วกัน
ใช่ ถูกต้องแต่ผมบอกได้เลยครับว่าเปิดในบ้านหรือเปิดข้างนอกเนี่ยโอ้โห finale แน่นอน
นะฮะอย่างนั้นเลยนะฮะ
นะฮะใช่ครับ
ยิ่งถ้าใครมีเทคนิคในการฟังนะวางมุมห้องหรือว่าใส่ในกล่องอะไรสักอย่างโอ้โห
นึกว่าเครื่องเสียง combo ชุดเล็กเลยนะ
ใช่ฮะ
ครับผมนะครับ
ต้องดัดแปลงดูฮะเรียกว่ากระหึ่มเหลือเกิน
ถูกต้อง
นะ
วางที่มุมห้องนะจัดวางดีนี้โอ้โหใช่เลย
ครับผม
นะครับก็
นะ
มีจำหน่ายนะครับที่สโตร์ลำโพงออนไลน์ ดอท คอม
AppAccThai.com
อ่า
อ่ามีทั้ง
ครับผม
walk in เข้ามาซื้อหน้าร้านได้นะฮะหรือว่าสั่งทางออนไลน์ทาง
ครับ
ไลน์ ทางเฟซทางระบบ
อ่า
อ่ามาได้เลย
ครับผม
นะ
ก็ยังไงก็ขอฝาก Dope Monster กับพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศแล้วกัน
ครับผม
นะฮะ
อ่ะก็เป็นรุ่นล่าสุดของ Dope เลย
ใช่
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะตัวนี้นะ
ครับนะฮะวันนี้ก็
แค่นี้ก่อนแล้วกัน
ขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ